สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW ห้าสองสาม ไอ คันนี้เป็น e สามสิบหก โน๊สคู่ ปี สองพันสอง ครับ เครื่อง เอ็ม ห้าสิบสอง แห้งๆ แน่นๆ วิ่งทางไกลสบาย ความร้อนปกติ เกียร์ออโต้ Tiptronic สามโหมดครับ มีระบบ Cruise Control ด้วย แอร์เพิ่งล้างมาใหม่เย็นฉ่ำ ภายในลายไม้ยังสวยไม่ช้ำ กล่องเครื่องมือยังอยู่ครบ ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดทุกจุด ม่าน Cruise Control กระจก แอร์โฟร์เพิ่งเปลี่ยน แบตเพิ่งเปลี่ยน ภาษีพรบเพิ่งต่อ ไมล์แท้แสนสี่หมื่นสามพันครับ เช็คได้หมด รถ service ตลอด อัตราเร่งดีมาก เกาะถนน เพิ่งไป test เข้าโค้งหักศอก รถนิ่งๆ รถพร้อมใช้ book service ครบ ภาษีพรบปี หกหก เล่มพร้อมโอน รถถูกต้องตามกฎหมายรับผิดชอบการโอน ดูรถได้ที่เกษตรนวมินทร์กรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว